สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ผมครับ Mister K ก็กลับมาแล้วครับเกมของ Bleach เนาะหลังจากที่ห่างหายกันไป อ่าตั้งแต่ช่วงของฉลองนะครับพอเปิดกาชาฉลองเสร็จปุ๊บ แม่งเกลือ <laughs> เกลือจะยับเลยแบบว่าอ่าผมเปิดกาชาไปก็ ไม่ได้ตัวใหม่สักตัวเลยก็เลยเลิกเล่นไปเลยช่วงนั้น แต่ผมก็ยังวนเวียนอยู่ในกลุ่มของ Bleach นะครับผมก็ยังไม่ว่าอ่าเลิกแล้วเลิกเลยนะก็ยังมีว่าโหลดกลับมาเล่นหน่อยนึงก็ยังมีอยู่ครับก็เป็นช่วงๆไปเนาะไม่ได้แบบว่าเลิกไปเลยนะยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ อ่าจะเปิดกาชากันนะครับแล้วก็จะมาโชว์ ไอ ดี ดองเพชรกันนะครับ คืออันเนี้ย ผมได้มาครับเป็น ไอ ดี ดองเพชรนะครับของเกม Bleach นะก็เพิ่งเคยรู้ว่าเกมนี้ก็มี ไอ ดี ดองเพชรด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ไอ ดี มือใหม่เนาะที่มีเพชรครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ แล้วก็อ่า ไอ ดี เนี้ยคือ ไอ ดี ที่อ่าเขาฟาร์มเนื้อเรื่องนะครับเอาเพชรมาจากเนื้อเรื่องเนาะ เนี่ย ก็ฟาร์มเนื้อเรื่องกันหมดนะครับก็ถือว่ามันก็โอเคอยู่นะ เป็น ไอ ดี ปกตินะครับเพราะ damage ปกติเนาะอยู่ที่อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไม่ได้แบบว่าเป็น damage เยอะเหมือนพวกพวกโปรนะครับแต่เป็น damage เยอะคือ ไอ ดี โปรเนาะนี่คือ ไอ ดี ทำอ่าธรรมดาเนาะ damage แค่ประมาณ สามพัน นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมค่อนข้างจะคิดว่าคุ้มนะเพราะเราไม่ต้องไปนั่งฟาร์มอ่าเพชรเพิร์เองเลย เพราะถ้าหากเราไปนั่งฟาร์มเพชรเองจากเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ใช้เวลาเป็นวันอยู่นะครับมันก็ เสียเวลาชีวิตเนาะกว่าจะฟาร์มหมดเนี่ย <laughs> กว่าจะฟาร์มหมดไปเปิดกาชามันก็เสียเวลาเนาะซื้อ ไอ ดี ที่ก็ฟาร์มให้มาแล้วเป็น ไอ ดี ดองเพชรมาแล้วก็ค่อนข้างจะประหยัดเวลานะครับ แล้วก็มันมีกาชาฟงกาชาฟรีตั๋วค่อนข้างจะเยอะนะที่แถมมาให้นะครับ กาชาฟรีก็ยังอยู่นะแล้วก็อ่าเป็นตั๋วนะครับ ตั๋วรุ้งห้าดาวดูสิ ตั๋วเยอะนะห้าดาวตั๋วทองตั๋วรุ้งก็ถือว่าโอเคนะเป็น ไอ ดี ใหม่ดองเพชรที่มีทั้งตั๋วมีทั้งเพชรให้ครบถ้วนเนาะส่วนตัวละครของในการไอ้ใน ไอ ดี นี้ก็มีประมาณนะครับก็ไม่ได้เยอะหรอก แต่ข้อดีก็คือว่ามีเพชรแล้วก็มีตั๋วฟรีเยอะเนาะก็เป็น ไอ ดี ดองเพชรของเกม Bleach เนาะที่เพิ่งเคยรู้เหมือนกันว่าเกมนี้ก็มี ไอ ดี ดองเพชรด้วยเหมือนกันนะครับ เรามาลองเปิดตั๋วฟรีแล้วก็กาชากันหน่อยสิดูซิว่า ไอ ดี ใหม่ๆดองเพชรอย่างเงี้ย มันจะได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะเห็นเขาว่า ไอ ดี มือใหม่มักดวงดีใช่ไหม <laughs> มาเรามาดองเรามาดองเรามาลองดูมาดองทำไมมาลองดูกันครับ เอาเริ่มจากกาชาฟรีก่อนนะครับกาชาฟรี ก็ไม่ได้เปิดกาชาเกมนี้นานเนาะตื่นเต้นว่ะ <laughs> แต่กาชาเกมเนี่ยผมเกลียดอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าหากมันไม่รุ้งก็คือจบเลยอะ รุ้ง เนี่ยคือไม่ต้องลงต้องลุ้นอะไรเลยอ่ะถ้ามันไม่ออกรุ้งนะ เออโอเค อ่าเดี๋ยวขอตั้งขายตัวละครก่อนแล้วกันนะไม่งั้นมันจะลกคลังไป อ่าโอเค ก็ตัวละครนั้นก็ยังฟาร์มไม่เยอะนะครับเอาฟาร์มเอาเพชรนะก็สามารถฟาร์มเอาเพชรจากตัวละครได้ต่อนะ ถึงเนื้อเรื่องหมดแล้วแต่ตัวละครนั้นก็ยังมีน้อยอยู่สามารถฟาร์มได้ต่อนะครับมากาชาฟรีมารุ่งมารุ่งมารุ่ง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 เฮ้ยอันนี้มันการันตีไหม <laughs> รู้สึกการันตีใช่ไหม ตัว พลังฟลูบิงเกอร์ของนายฟลูบิงเกอร์กินโจคุโก ตัวเก่า skip แล้วกันนะ อ่า กินโจตัวเก่านะครับสีเขียว ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย อ่ามีกาชาฟรีเหลืออีกสองตู้เนาะอันนี้กาชาเนี้ยคือมันจะจะได้แน่นอนแหละคือตัวของพันปีนะครับ พันปีของกาชานี้ที่มันเด่นๆน่าจะเป็นพวกแถวบนเนาะก็จะเป็นพวก อิจิโกอุลิวแชทแล้วก็เอ่อปู่แดง อ่าไอเซนเขียว จูฮาบับม่วงเนาะที่มันดูเด่นๆนะครับประมาณนี้ แถวบนมา ขออิจิโกะ อิจิโกะมาอิจิโกะจัดมา อิจิโกะ ใครวะอ๋อโหเกบาจิเกบาจิเก่ากึกนะครับเป็นพันปีค่อนข้างจะเก่านะ พันปีในยุคสมัยแรกๆของเกมอะ <laughs> ร่างนี่ครับเคบาจิสี อ่าส้มนะครับ มาต่อไปกาชาพันปีอันนี้ ก็ดูสิในตู้มีอะไรเอ่ยก็เด่นๆก็คือจะเป็นหน้าตู้ใช่ไหมสามตัว หลังตู้มีอะไรเอ่ยอืม โอเคนะตัวละครที่เห็นก็โอเคนะครับที่มันไม่ดูโอเคก็จะเป็นไอ้เจ้า อ่าเลนจิแล้วก็น้องหมาชาจินี่แหละที่ค่อนค่อนข้างจะดูไม่โอเคเพราะมันค่อนข้างจะเก่าแล้วเอามาทำดาวแดงก็น่าจะเก่งขึ้นแหละแต่ยังไงยังไงครับตัวอื่นมันก็ยังดูโอเคกว่านะ มา รุ่งมารุ่งมาผ่านไปมารุ่งมา รุ่ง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 ไปเสร็จ yes มาเลยมาผ่านปี เอาปูมาปูสีแดงปู แดง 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 เขียวครับปูยามาครับสีเขียวโอเคอย่างน้อยก็เป็นพันปีเนาะ มาแล้วครับตัวแรกครับพันปี แถมเปิดฟรีได้ด้วยโอเคโอเคโอเคมากๆนะครับ โอเคต่อไปก็ไปเปิดตัวฟรีกันต่อนะเดี๋ยวเปิดกาชาค่อย ค่อยเปิดกันเปิดตัวฟรีก่อนนะ ตัวฟรีอันนี้โอเคมาการันตีหนึ่งตัวเป็นหกดาวเวลสองร้อยเลยนะครับ ขอตัวใหม่ๆอย่างอิจิโกะดาบคู่ได้ไหม <laughs> ตัวใหม่แน่นอนใช่ไหม ตัวใหม่ใช่ตัวใหม่เพราะอ่าถ้าเป็นตัวเก่ามันจะมีอาคำเป็น ภาษาไทยถ้าเป็นตัวใหม่มันจะเป็นภาษาอังกฤษโอเคตัวใหม่ครับ แต่ก็ยังไม่ค่อยจะว้าวเนาะ <laughs> ต่อไปครับมา ขอตัวละครฉลองได้ไหมพวกเอ่อตัวละครฉลองใหม่ๆมันตัวอะไรวะลืมแล้ว ฉลองปีนี้มันตัวอะไรอ่ะ เออลืม <laughs> ไออิจิโกะดาบคู่ใช่ไหม แม่งเอ้ยลืมไอเซนเขียวครับจำได้ดีโจมตีแบบระยะไกลครับเพราะมันคือตัวละครยุคสมัยของผม <laughs> ที่ผมบ้าข้างเกมนี้เลยจำมันได้ดีเนาะ ตัวละครใหม่ๆอ่ะผมจำไม่ค่อยได้นะเพราะเอ่อผมก็เล่นๆเลิกๆเนาะพวกใหม่ๆก็เลยไม่ค่อยรู้ว่า skill เป็นยังไง อ่าหรือมีอะไรมั่งนะครับเลยไม่ค่อยรู้จัก อันนี้ก็ตัวเก่านะครับ สีเขียวไม่ใหม่เนี่ยมาให้มันได้ว้าวๆหน่อยนะมา อีกสองใบครับตัวรุง ก็ถือว่าโอเคนะมีตัวให้มาเยอะอย่างเงี้ย อันนี้ตัวใหม่แน่นอน มายูริ คือแบบตัวละครในเกมนี้แม่งมีเป็นร้อยตัวเป็นพันตัวนะแต่คือออกไอเซนซ้ำสองตัวคืออะไรวะเนี่ย ตัวหนึ่งหกดาวอีกตัวหนึ่งห้าดาวคือ ล้อเล่นกันไหมเนี่ย คือโอเคซ้ำก็ดีเอาไว้ปลดช่องเบิกเน่แต่ ไม่ซ้ำจะดีกว่านะ เพราะไอดี ไอดีใหม่ๆเนี่ยได้ตัวละครมาเยอะๆมันดูดีกว่านะครับดีกว่าซ้ำๆนะมาเยอะๆเลยมันจะได้มีตัวละครเล่นหลากหลายแล้วก็เอาไปลงพวกหอคอยได้หลากหลายนะครับ ยังซ้ำอีกอะ ลุงมา โอเคนึกว่าจะให้ลุงห้าสิบใบ มา ไม่ไม่
力を再び世にさらすことは断じて
ใครอะ ครั้งที่สองใคร ปู่เบียคุยะนะครับ ตัวเดียวเหรอ ห้าสิบใบอะโอเคตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวก็ตัวเดียวครับห้าสิบใบตัวเดียวเองอะ อ่านี่อีกมาอีกห้าสิบใบตัวรุ้งมา รุ้งมา รุ้งมาตัวใหม่ๆตัวฉลอง ไม่ได้ลุ้นเลย มึงตัดฉากมาเลยโอเคจบกัน ไหวเนาะ ต่อไปครับมาเปิดกาชาเสียเพชรกันหน่อยสิเอาตรงๆนะผมไม่ค่อยอยากเปิดกาชาช่วงนี้เลยอะ ไอกาชานี้ก็เป็นเอ่อพันปีเก่าๆนะครับเก่าเลยอะยุคสมัยของผมเลยอะเนี่ย ห้าตัวนี้แต่โอเคมันคือพันปีเอามาทำอ่าดาวดงดาวแดงก็ยังเล่นได้อยู่แหละแต่อาจจะแบบว่าไม่ได้ overpower เหมือนตัวละครสมัยนี้ นะครับแต่โอเคมันคือพันปีเนาะ อืมอันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมของกลางเดือนไอ้ของเอ่อกลางเดือนนี้ใช่ไหมอ่าตัวใหม่ แล้วก็อ่าแม่หนูระเบิดนี่ มาขอเปิดแม่หนูระเบิดหน่อยละกันนะมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมในกาชานี้ที่พันปีลืมกดดูอีกแล้ว มารุ่งมารุ่งมารุ่งไปเสร็จ สคริปต์ ให้ลุ้นหน่อยเฮ้ย ผีทรงผีเสื้อมีแบบไปทรงไปเศษในกาชานี้ของกาชานี้มีอะไรเอ่ย อืมมีแค่สี่ตัวเหรอ ลุ้นหาแค่ตัวเดียวอะ ตัวเดียวเลยคือควินซี่หนูระเบิดคนเนี้ย รุ้งมารุ้งรุ้งรุ้งไปเสร็จ โอ้โหเกลียดมากไอ้ผีเสื้อสามตัวแล้วแม่งไม่ลุกเนี่ย มันเป็นการตัดกำลังใจนะแบบว่าอ่ามาแน่นอนผีเสื้อมาสามตัวแม่งมาแน่นอนสุดท้ายหักหลังก๊อก เกลือกึบเลย ครั้งที่สามครับมารุ้งมารุ้งมา รุ้งตัวเดียววะรุ้ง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 ไปเสร็จ เนี่ย <laughs> เหตุผลที่ไม่อยากเปิดกาชาเกมเนี้ยก็เพราะมันเป็นอย่างเงี้ย สามรอบเงียบกริบครั้งที่สี่ก็มาครั้งที่สี่มารุ้งมารุ้งมารุ้ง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  ปฏิเสธ เออ สี่ครั้งครับยังเงียบกริบเลยครับ ครั้งที่ห้าครับครั้งนี้มันการันตีห้าแต่แน่นอนหนึ่งตัวนะครับโอ้โหแม่งเปิดจนการันตี สี่ครั้งที่ผ่านมาไม่ได้เลย มา ตัวหน้าตู้มาควินซี่มา
私、見回りで忙しいんですの。
ไม่น่าใช่อ่ะ
邪魔しないでくださいませ。
นั่นไงว่าและชุนชุน หรือที่ผมเรียกว่าสันสันภาษาอังกฤษมันเขียนสันสันนะ โอเคหนึ่งตัว เปิดมาห้าทีได้ตัวเดียวโอ้โห ขอย้ายตู้ครับย้ายตู้เลยครับไปตู้ของไอ้เจ้าจูฮาบับไอเซนแล้วก็ปู่ยามะครับครั้งที่สองครับ เพราะครั้งแรกเราได้มาแล้วปู่เขียวครั้งที่สองครับมา ปฏิเสธอืมไม่ปฏิเสธ มันมีแบบว่าอ่าไอเซนออกมาแล้วก็ไอ้เจ้าซึกิชิมะออกมาใช่ไหมแต่ไอ้พวกนั้นนะผมไม่เคยไม่ไม่ค่อยเคยได้ไอเซนรู้สึกว่าเคยได้แค่ครั้งเดียวเองมั้ง ไปเสร็จ อืมยังเงียบกิ๊บยังเงียบกิ๊บยังเงียบกิ๊บอยู่ครับ ให้มันได้ลุ้นหน่อยเถอะนะ วันที่สี่ครับมา บูไอเซนจูฮาบับมา รุ้ง อันนี้เออลุงเองไม่ใช่การันตีมา ปูแดงปูแดงปู ชื่อโอ้โหหนึ่งพูดยาชาวบ้านเลยอ๋อจูฮาบับ สีม่วงครับมาเลยครับตัวหน้าตู้ตัวแรกครับโอเคโอเคโอเคหน้าตู้มาแล้วครับตัวแรกครับอุ้ย แถมมาครับ เอ่อเลจิอ๋ออ๋อผมอ่านเป็นไอ้นั่น อ่าซับอยู่มารุมันคือเชนงูมารุใช่ไหม <laughs> มา มากินเนี้ย โอเค จูฮาบับมาแล้วครับยูฮาบับจูฮาบับ มาตัวแรกครับ อ่าต่อไปครับปูครับปูอันนี้การันตีแน่นอนครับเป็นรุ้งห้าดาวหนึ่งตัวขึ้นไปแน่นอนนะครับ ปู ยามาโตะเกนเลียวใส่ชิแงงคุนิชื่อยาวชิบหาย โอเคอันนี้เลนจิ <laughs> มาแล้ว เลนจิครับพันปีครับ ผมว่าเลนเลนจิพันปีเนี่ยร่างใหม่ใกล้มาแล้วเพราะอ่าอ่าใน ในอนิเมะพันปีมันใกล้มาแล้วใช่ไหมเลนจิพันปีในเกมเนี้ยก็น่าจะใกล้มาแล้ว โอ้โหโนล่า นอยตัวเนี้ยคือ ห้าดาวตัวที่สามของผม ใน ไอ ดี หลัก ที่เล่นวันแรกๆนะ มาต่อครับ ปูกับอ่าไอเซนไอเซนสีเขียวรุ่ง แหม ก็ ไวดีเนาะ การเปิดกาชาเกมเนี้ยอย่างแรกก็คือว่าผมชอบความไวอย่างสองก็คือชอบความเกลือครับแม่งเกลือได้ใจจริงๆเลยนะ <laughs> เกมอื่นๆมันยังพอว่าเปิดแล้วมันยังเออมีตัวละครหลังตู้ที่เอาไปใช้งานได้มั่งแต่ไอเกมเนี้ย อ่าสี่ดาวสามดาวมันทำอะไรไม่ได้อะถ้าหาก พูดกันตรงๆนะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกถึงบางตัวเอาไปลิงก์ได้แต่อ่าห้าดาวดีกว่า ไปเสร็จโอเคขอบคุณครับมา ไอเซน โอ้โหอ่านไม่ทันเลย คีระครับคีระพันปี อีกตัวหนึ่งเหรอ
き上げてきたこの挽回。
เอ่อชาจิ อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ่าเป็นรองหัวหน้าหน่วยหนึ่งนะครับ อ่าโช โชจิโร่โอเค หัวหน้าหน่วยหนึ่งครับ อ๋อจำไปแล้วกาชาของฉลองมันคือมี รองหน่วยหนึ่งที่เป็นอ่าร่างหนุ่มใช่ไหมกับปู่ร่างหนุ่มเออใช่กาชานั้นผมก็เกลือไปนะครับ ไม่ได้ทั้งตัวเลย <laughs> จำได้แล้ว มันผ่านมาแบบว่าเป็นประสบการณ์เลวร้ายก็เลยลืมไปเลยว่าโอเคตอนช่วงนั้นมันมีอะไรมามั่งเนาะ เป็นปู่กับอ่ารองหัวหน้าของร่าง ร้อยปีก่อน เกลือชิบหายกาชานั้น <laughs> ไม่ได้สักตัว มารุ้งมารุ้งมา ไอเซน ผู้หญิงไม่ใช่ละ คืออ่าอีกร่างหนึ่งของน้องช่วยมาด้วยได้ไหมเดี๋ยวเปิดกาชาของน้องต่อแล้วกัน ไหนๆเอาร่างแรกของน้องมาแล้วร่างสองของน้องต้องมาแล้วมามา เปิดกาชาของน้องกันต่อนะครับ แม่หนูแบมเบสต้านะครับมา มาเลยมารุ้งมารุ้งมา รุ้ง skip ผมขอเปิดกาชาจนกว่าจะได้น้องแล้วกันนะแล้วก็จะจบคลิปนะครับดูซิ จะมาตอนไหนผมอยากได้จริงๆนะ คือชอบส่วนตัวแหละอยากได้จริงๆมา รุ้งมา รุ้งมารุ้งไปแซด อืมกาชานี้แม่งน่ากลัวจังเว้ยเปิดไปห้าทีได้หนึ่งตัวเปิดมาแปดทีก็ยังหนึ่งตัวอยู่ ยังไม่เพิ่มเลยมารุ้งมารุ้ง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 ปฏิเสธ อืม ยังเหมือนเดิม ไม่มีเพิ่มเติมเลย <laughs> น่ากลัวจังเว้ย มา รุ้งมาห้าดาวมาห้าดาวห้าดาวห้าดาว คือแบบกาชาพันปีมันดูออกง่ายไปเลย กาชาพันปีได้มาสามสี่ตัวห้าตัวกาชานี้หนึ่งตัวและนี่คือสองตัวเพราะมันการันตี การันตีรอบสองครับมา แบมเบสต้าบัตเตอร์ไบครับมา ไม่น่าใช่ อ๋อ ลิซ่า ลิซ่าลิซ่าลิซ่าเห็นไหมกาชาน่ากลัวมากเลยกาชาเกมนี้และยิ่งกาชาเนี่ย แม่งโคตรน่ากลัวเลย มาเชิญนะขอตัวเดียวเองอะตัวเดียวเลยเห็นในกลุ่มเขาเปิดกันโอ้โหได้กันสามสี่ตัวได้จนอัพบ่วงได้อะไรเงี้ย คือดวงดีเกินพวกนั้นอะ นี่คือดวงของคนธรรมดาครับก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ลุงมามา
ずいぶん人手不足なん
ไม่ใช่อะเอาใช่เหรอ เย้แบมบีแบมบีเอสตาแบมเบสตาแบตเตอร์บายขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ตามที่ผมอ่านภาษาอังกฤษมานะครับ มาแล้วครับ เย้ ก็จะมาได้ เปิดไปกี่รอบนะสิบสองใช่ไหมทั้งหมดคือ สิบกี่รอบนะ อ่าสิบเอ็ดรอบสิบ โอ้โห คือแบบ เปิดแม่งจน step หมดอะ <laughs> สิบรอบครับ เออ ประมาณอะสิบกว่ารอบอะเนาะก็ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว โอ้โห โคตร <laughs> เกลือเลยครับ โอเค เปิดกาชาไป ห้าพัน เพชรครับได้มาประมาณนี้เนาะก็เป็นตัวละครของพันปีกี่ตัวเอ่ย ดูหน่อยสิห้าพันเพชรนะครับ ได้พันปีมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว โอ้ ก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มอยู่ปะวะเจ็ดตัวแปดตัวด้วยเป็นไอ้เจ้าอ่า เคมาจิแปดตัวเนาะคุ้มไหม อืมมันก็คุ้มกับดวงของผมเองแหละโอเคนะก็ถือว่าเขาเป็นการ เริ่มเล่นใหม่ที่โอเคอยู่นะอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็โอเคอยู่นะ <laughs> เน้นย้ำนะครับ ก็ถ้าหากนะครับใครที่ต้องการจะหา ไอ ดี ดองเพชรเอามาเริ่มเล่นเองหรือเอามาเปิดเล่นแก้สิ่งก็ตามครับผมแนะนำกับร้านของคุณธเนศนะครับก็ลิงก์ Facebook หลักรองอยู่ใต้คลิปนะทักไปหากันได้ครับแล้วก็มีเกมอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าหากนะครับคุณกำลังตามหา ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกๆนะครับเอาไปเปิดกาชากันให้สะใจนะครับผมแนะนำร้านของคุณธเนศนะครับมีทั้ง ไอ ดี ของเกม One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush เนาะราคาถูกๆนะครับสามารถทักกันไปได้นะครับซึ่งลิงก์ทั้ง Facebook หลัก Facebook รองและก็เว็บไซต์เนาะสามารถหาได้จากใต้คลิปนะครับผมแปะไว้ให้แล้วเนาะสามารถทักกันไปได้นะครับ ซึ่งราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะแต่ราคาถูกแน่นอนนะครับเพชรโคตรเยอะตัวละครแถมก็มีเนาะสามารถซื้อกันไปเปิดกาชากันได้นะครับราคาถูกๆนะครับ คลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ไอ ดี นี้ผมอาจจะเอาไปแจกนะครับแต่เดี๋ยวผมหาวิธีแจกก่อนนะเพราะเกมนี้มันเข้ารหัสยากเหลือเกินนะ แต่ผมจะเอาไปแจกแน่นอนนะครับมีเพชรเหลืออยู่ที่หมื่นเนาะแล้วก็มี อา ห้าดาวอย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวผมเอาไปแจกในเพจของ Mister K นะครับและเดี๋ยวก็ ติดตามดูแล้วกันนะไม่แน่ใจว่าจะแจกยังไงครับต้องคิดหาวิธีก่อนนะเพราะเกมนี้ไม่เคยแจกมาก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ